จุ
ยิ้ม
ช่างพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาเราคนถ่ายพร้อมหรือยัง
เฮ้ยฟันหรอเฮ้ยฟันหรอ
ไม่คนถ่ายพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
ยิ้มยิ้ม
โอ้
อันนี้ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
สไลด์นะพร้อมนะ
ครับ ผมสไลด์ก่อน
อันนี้ต้องสไลด์เท่านั้นนะครับ สไลด์
สไลด์
เนี่ยนี่นายแบบลงได้นะ
ลงเลยครับ
สไลด์เท่านั้น
น้ำ
พี่ก้มลง
ก้ม
โอ้เนี่ย ก้มมาถ่ายใกล้ โอ้มัน สุดยอดแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ย
จะรอไม่รอก็ดูเนี่ย ไม่มีใครสร้างหัวให้พี่นะผมคนเดียวนะ
โอ้สะอาดนะสะอาดนะ
มาถ่ายกันดิ เนี่ยมาถ่ายด้วย
ตามดิ
เออเฮ้ยสะอาดนั่นแหละ
มึงก็เอ้ย
โอ้โห เนี่ย โอ้สุดยอดเลย
เออสะอาดนั่นแหละ
อย่างเงี้ย
นะพี่
เม พี่น้องไหนมีใส่หัวเลย นี่พ่อนี่ใส่หัวขอบคุณครับ
พ่อยังไม่ทำให้เลย
ขอบคุณนะตีครับใส่หัวให้
นี่คลิปเกตดังไหมเนี่ย
ไอ้เงี้ย กระดังดิ
ถ้าไม่เมาตัดไม่ได้เนี่ย
นอน <coughs> นอนไม่เดือดนี่มีสระผมไม่ที
ไอ้เงี้ย
สระผมเลย
ไอ้เงี้ย
ไอ้ปีหนึ่งสาทีหนึ่งเลย
ใคร
เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ทายสาม
โอ้สมอง
สมอง
เบอร์บอกว่าเลิกกัน
อันนี้มีคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะ สมองแม่สมองอะ
ขอยังเนี่ย
นะแต่
บานเลย
เอายังไม่ได้ตัดผมเลยไปเนี่ย
บานละ
ไอ้พร้อมหรือยังครับ
พอแล้วครับ เอาทรงไหนครับ
อันนี้ตามใจช่างเนาะเอาแบบรอๆเนาะ
เอาเหรอครับ
กุ้งกระจุ
อ่ะ
กุ้งมากุ้งมาเนี่ย
กุ้ง เดี๋ยวจะ
อ่ะกู เอาลงชุบตรงไหนเนี่ย
ผมพาถวายศพให้หน่อย
ฮะผมว่าไอ้ซุป
เฮ้ย คุ้ม
กูเจ๊กูเจ๊
นายเชือกไอ้พี่มีเชือกไหม
ผูกคอเนี่ย
เฮ้ยอีมัด
หลวงพระคุณช่วยคุ้มช่วยคุ้มอุ้มสติตัดผมกูไงลูกกู
เอา
คุ้มพากันเนี่ย
ไอ้กุ้ง
เอาทางไหนทางไหนนี่นะ เนี่ย เอาเอาขอนิมนต์ผ้าห่มศพ
ตัด
เออ เอาห่มศพ เอาจะดังนะ
เอาเฮ้ยโอ้
อันนี้ใช่
โหทั้งนี้เนี่ยโอ้ยจะไปไม่ได้เลย
เออเอากู
ไป
เพิ่งกูรอเลย
พี่
ครับ
เพื่อคลิปผมขอโทษนะพี่ เพื่อคลิปแล้ว ผมขอโทษได้ไหมพี่
ได้ครับเมื่อผมรอทีมเลยได้ครับยาครับเอาเร็วเลย ผมว่า
แล้วถ้า
เด็กเขามี20 คน
วัน นี้เขาไม่วางนะ
วาง
เขาไม่วาง
โทรแล้ว
ไม่โทรแล้วเอา
โทรแล้วจะช่วยวาง
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยน้องเกดวางเนี่ย
วาง
เอา
จะช่วยวาง
ผมฉันวางนี่กัน
หนูแกวาง
วันนี้หยุดเนี่ยนี่
จะช่วยวาง
แกเลี้ยงไหม
จะจุเลี้ยง
ฮะ เลี้ยงไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเคลียร์ดูอ้อม
ฮะ
อ้อม
อ้อมไหนอ้อมค้อม
อ้อมไอ้ที่ว่าพวกนี้เนี่ย
เอาโต๊ะ
มึงเอาเนี่ยเทียก
ไม่ผมไม่ยาวมาอยู่ในคลิปไม่ได้เนาะ
เฮ้ยไม่ใช่เทียกหนวดนี่นะหนวด
ผมถ้าผมไม่ยาวมันอยู่ในคลิปไม่ได้
โอ้ยอย่างโง่ต้องเลยนะ เอออย่างที่ ไม่เรียกของพี่เอาคิว
เอาคิวก็เอาขบวนนี่เลย
ฮะเอาแบบดูแบบ คนมันหล่ออยู่แล้วมันเท่
อืม
แต่ถามว่าเมียมีเมียเด็ก ก็พี่ก็ทิ้งร่างกายดิ
อยู่ดีนะมันจะด่าง
<laughs> อาจารย์ถามว่าตัดกันไหนวะด่างหมดเลยวะ
วันนั้นว่าอะไรนะที่ว่าอะไร ที่ว่าหลอกกันน่ะที่ จะว่าอะไรนะ
ตีดูถ้าพี่ดูมันรอ
ไม่ใช่ที่ว่า
แบบวัยรุ่นนะ
อืม
แบบวัยรุ่นเนาะ นี่เอาแบบวัยรุ่นเลยนะเนี่ย
จะไม่ใช่หรอกแต่ชอบแบบ เอาก็ตีนก็ตีนดีป่ะเด็กหน่อยมันอยู่พี่มันบ้านนอกว่ะ
ไม่ไปเนี่ยไปหาตัดกันไหนไม่ได้นะ มาดูเนาะ
อืม
สวนหลักเต็ม
แต่ลักตัดไม่ได้หรอก
ลันทมลันทม โหน ไอ้พ้นไม่พ้นว่ะ ลันทมเป็นยังไงวะยังไม่รู้แต่พ่อไม่รู้ <laughs> ลันทมอ่ะ มันจะโหนเลย อืม ก็มีแต่หลานเลย ช่วยพี่ได้
เอาเดี๋ยว เสร็จแล้วนี่ โอ้โหโคตรหล่อ
ฮะ
โคตรหล่อ
อืม อืม
โคตรหล่อ
ถ่ายหนวดหน่อยถ่ายหนวด
วันไทยแล้ว
ไม่ใช่ป่ะ
เอออย่างที่เลย มารับนี่
อืม
รับมา โอ้
อะไร
รับรับเลย
อันนี้คนรอเว้ย โฆษณา
คนโหลเนาะ
เอาจุดอ่ะ ตามไป
เออ หัวแค่มอง ดีได้เลยเฮ้
ฮะมือแค่นี้
ฮะ
ใช่ใช่ละ
อืม
เก็บลายกันนี่จบเลย
อืม บางทีวัยรุ่นนะเนี่ย
วัยรุ่นเนี่ย ตัวเองทำอะไรนะทำได้แค่จุกคนเดียวอะ
อืม
ครับ ตัด เดี๋ยวนายช่าง ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ เขา จะมีคนจับจนได้ ตอนเช้าครับ
ที่ไทยรถใครเนี่ย
นี่ไง
นี่
มันต้องรอหน่อยเลย
ไม่ต้องโกนยาก มีโกนก็20 บาท
ไม่ถ่ายไง เดี๋ยวอยู่เฉยกัน เอาแบบ ติ้งดีโอเคนะ
โอ้ร้อนชิบหายดิ เฮ้ยตีกูรอว่ะ
อืม ขอแบบโลไง ที่ดาราเขาทำกันอ่ะ อืม เป็นไงถ่ายหน้าตรงๆหน่อย โคตรเท่